สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรัก และก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาพิจิก ในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละเราลองไปอัปเดตนะคะ พลังงานตัวตนความรู้สึกนึกคิดของชาวพิจิก ในช่วงครึ่งแรกของพฤษภาเป็นอย่างไรนะคะ Eight of Swords เออคุณมี energy ของการอาจจะมีการพูดคุยน้อยลงนะคะเพื่อที่จะสังเกตการอะไรบางอย่าง หรือแอบสืบแอบส่องนะคะเอ่อ Page of Wands เป็นเหมือนเป็น energy ของการเอ่อได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะหรือว่าคุณมีในเรื่องของ passion กับใครคนหนึ่งนะคะมากๆเนาะแล้วคุณก็แอบสืบแอบส่องเขาอยู่นั่นเอง Seven of Cups ในช่วงนี้อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะนะคะในเรื่องของชาวพิจิกเองนะคะอาจจะแบบมีคนนู้นคนนี้เข้ามานะคะ Justice เนี่ยคุณกำลังตัดสินใจอยู่นะคะหรือว่าคุณมีในเรื่องของอะไรล่ะ เส้นทางที่จะต้องเลือกนะซึ่งคุณจะต้องใช้การฟังหัวใจของตัวเองนะคะ ฟังเสียงหัวใจของตัวเองมาก ๆ เลย listen to intuition คือในช่วงนี้คุณจะมีในเรื่องของความฝันมีเซนส์นะคะที่แบบเหมือนกับคุณค่อนข้างที่จะสามารถที่จะใช้ในการตัดสินใจได้นะคะ ถ้าลองถามหัวใจตัวเองดีๆนะคะเอาความรู้สึกนึกคิดของตัวเองเป็นหลักเนี่ยนะคะจะถือว่าการตัดสินใจของคุณนะค่อนข้างจะแม่นยำเลยทีเดียว เพราะว่าคุณนะได้ใช้การพินิจพิจารณาอะไรนะคะพอสมควรรวมถึงแบบเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยชี้นำทางคุณอยู่ด้วยนั่นเอง โอเค ทีนี้เราลองไปดูนะคะ energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของเขาเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ energy ของเขานะคะ Death มี energy ของอความเป็นพิจิกนะคะ The Emperor เมษ The Lover มิถุน มีในเรื่องของไพ่ Major Arcana ขึ้นมานะคะ Four of Cups และ Ace of Cups นั่นเองนะคะ โอเค ใน Energy ของเขาเนี่ย เขาน่าจะเป็น คนเก่าๆของคุณเนาะคนที่แบบว่าเคยมีเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนมันจบลงไปนะคะมันจบลงไปแล้วก็ อาจจะเป็นด้วยความมีอีโก้ของเขานะคะแล้วก็มันทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีปัญหากันแล้วปัญหาความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยบางทีมันเป็นลักษณะของ โอเคมันมีเรื่องแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะเป็นความรักที่เหมือนแบบพรหมลิขิตนำพาให้มาพบกันก็จริงเนาะแต่ว่ามันเป็นลักษณะของคล้ายๆเป็นทางเลือกตัวเลือกของกันและกันนะคะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบเออเข้ามาเป็นตัวช้อยตัวเลือกอะไรแบบเนี้ย <coughs> นะคะความรักที่มันดู ซ้อนๆเนาะ ในส่วนของเขาตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ เขาอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนตัวเองเยอะมากคุณอาจจะเข้าไปลองสืบส่องเขาเนี่ยคุณอาจจะเห็นว่าเขาค่อนข้าง มีอะไรใหม่ๆในชีวิตของเขานะคะการเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะหรือว่าแม้แต่ แม้แต่ความรักครั้งใหม่ก็เป็นไปได้นะแต่เราก็จะไปสืบดูว่าความรักครั้งใหม่ตรงเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับคุณหรือเปล่านั่นเองนะคะพิจิกเอาละต่อไปเราจะไปดูว่าสถานการณ์ความรักแนวโน้มเป็นอย่างไรนะคะ Energy ของชาวธาตุไฟนะคะ King of Wands เมษสิงห์ธนูเนาะ เป็น energy ของคนที่สืบส่องกันนะคะในเรื่องของแบบมันเหมือนมี passion ต่อกันนะ นะคะมี passion แล้วก็มานั่งสืบส่องเป็นอะไรที่แบบ เออไม่ได้ take action อะไรมากมายนะคะเพราะว่าเหมือนกับแบบ พยายามที่จะมีฟอร์มของตัวเองนะคะเพราะว่าก็ยังไม่อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ว่าเออเราคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะทีนี้ลองไปดูซิว่าในอดีตเป็นอย่างไรนะในอดีตนี้แบบแหมเป็นสี่ไม้เลยทีเดียวนะคะเป็นอะไรที่แบบอาจจะเคยใช้ในเรื่องของวันเวลาร่วมกันอย่างมีความสุขมานะคะอาจจะเคย พูดคุยกันอย่าง happy มีความสุขนะ หรือว่าเคย วางแผนในเรื่องของอนาคตร่วมกันก็ได้นะคะ มีความรู้สึกถึงความเป็น soul connection ด้วยนะเป็นมีความเป็นคู่กันอะไรแบบนี้นะคะ ลักษณะความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเป็นการหลงไหลซึ่งกันและกันมากๆเลยนะคะ The Devil เกี่ยวข้องกับมังกรด้วยนะคะ <coughs> ใช่มันเป็นความหลงไหลมีความดึงดูดนะแต่ความสัมพันธ์มันอาจจะค่อนข้างจะ toxic นิดหนึ่งตรงที่ว่ามันอาจจะมีเรื่องราวความเศร้าความทุกข์ปนเข้ามานะคะแล้วมันทำให้เรารู้สึกเสียใจเนาะอาจจะเป็นเรื่องอะไรที่มัน ไม่ชัดเจนนะคะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ที่มีปัญหาวุ่นวายยุ่งอีรุงตุงนางความหึงหวงความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจมีเดอะมูนด้วยนะคะ หวาดระแวงสงสัยขุ่นมัวเรื่องราวความที่เรารู้สึกว่ามัน มีความรักซ้อนอะไรหรือเปล่านะคะหรือเราเป็นตัวเลือกไหมอะไรแบบนี้เนาะ มันก็เลยแบบมีปัญหาขึ้นมานะคะ ในเรื่องของนะคะ
Tower
คือความรักครั้งนี้มันเหมือนจู่ๆก็มันเคยพังลงมาอย่างที่เราไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะคะ แบบว่าเหมือนกับเออมันเป็นเหตุการณ์ที่อะไรแบบเราก็งงๆนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มัน เอ่อดูเป็นเรื่องใหญ่โตโดยที่เราก็ไม่ได้ทันคาดคิดนั่นเองนะคะ The Empress <coughs> ตอนนี้คุณดูเหมือนว่าคุณจะกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองได้อย่างดีแล้วนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ย ไปโฟกัสในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองมากขึ้นนะคะ การที่จะอยู่อย่างไรให้มีความสุขนะคะ การที่จะ ปรับ balance ชีวิตในตัวเองอย่างไรนะคะ ให้สมดุลทั้งเรื่องการงานการเงินอะไรแบบนี้นะ คุณอยู่ใน เรียกว่าอยู่ในตำแหน่งที่มันดีพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าโอเค มีความภาคภูมิใจในตัวเอง หรือว่าพึงพอใจในตัวเองพอสมควรนะคะ เพราะว่าอาจจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต หรือได้ไปอยู่ในที่ที่มันดีมันสะดวกสบายสำหรับคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคุณก็อาจจะปล่อยในลักษณะที่ว่า ถ้ามันไม่ชัดเจนมันดูขมุกขมัวอะไรเงี้ยนะคะ คุณก็แบบว่าโอเคหันมาถามตัวเองอะว่ายังต้องการอยู่หรือเปล่า นะคะ มีใครเกี่ยวข้องกับคุณได้บ้างนะคะ มีชาวพฤษภธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกด้วยนะคะ เอาล่ะ ความรักครั้งนี้มันอาจจะมีปัญหาเรื่องของเอ่อครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะ ครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะ ที่อาจจะต้องเอ่อเคลียร์ต้องจัดการแก้ไข ปัญหาในเรื่องของครอบครัวนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ในตำแหน่งของเขานะคะ ถ้าถามว่า เขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์เนี้ย <coughs> เขาน่าจะรู้สึกดีมากๆแหละนะคะ หรือว่าถึงขั้นแบบรักมากๆ คาดหวังมากๆนะคะ ที่จะได้เป็นครอบเป็นครัวร่วมกันนะคะ หรือว่ามันเหมือนมีการมองกันมาใน ในอดีตว่า ในอนาคตเนี่ยนะคะ เราจะอยู่ด้วยกันยังมีความสุข มีความพร้อมนะคะ พ่อแม่ลูกหรืออะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็ แต่ตัวคุณเองเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าโอเค ฉัน ขออยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง แล้วก็โฟกัสการงานการเงินดีกว่าตอนนี้ เพราะปัญหามัน มันมากมายยุ่งเหยิง เพราะที่ผ่านมามันก็ดูแบบค่อนข้างจะช็อกหรือว่ามีความเสียใจนะคะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะทำให้เราทุกข์มาพอสมควรแหละ นะคะ แล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่า เนี่ยถ้ามันยังไม่มีอะไรชัดเจน มันยังดูคลุมเครือเนี่ย เราขอเริ่มต้นใหม่กับตัวเองดีกว่านะคะ Ace of Wands เป็นการเริ่มต้นใหม่นะ แต่ถ้าจะถามว่ามีใครหยิบยื่นความรักครั้งใหม่เข้ามาหรือเปล่าก็มีอยู่นะคะ มีใน energy ของคนที่พยายามที่จะเข้ามานะคะ ซึ่ <coughs> งเขาน่าจะมี passion นะคะ เขาน่าจะมีความรู้สึกที่แบบ เออรู้สึกดีมากๆ อยากเริ่มต้นใหม่มากๆนะ อาจจะเป็น energy ของความ สดใหม่นะคะ แล้วถ้าจะถามว่าคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นไหม คุณกลับไปถามหัวใจตัวเอง มากกว่านะคะ ว่าพร้อมไหม แต่ที่แน่ๆเหมือนฉันพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองมากกว่านะคะ เอาล่ะ นี่ก็คือ energy นะคะ สถานการณ์ของชาวพิจิก ต่อไปเราไปดูนะคะ ข้อความในใจจากเขาคนนั้นกันบ้างว่าเป็นยังไง ข้อความในใจจากเขาคนนั้น it might be too late to apologize มันจะสายเกินไปไหมเนาะถ้าจะกล่าวคำขอโทษ นะคะมันก็อาจจะล่วงเลยผ่านมาพอสมควรแล้วนั่นเอง Painful memory keep haunting me ความทรงจำอันแสนเจ็บปวดเนี่ย มันก็ตามหลอกหลอนเขาอยู่เหมือนกันนะคะ ภาพความทรงจำในอดีตเก่าๆ ที่เคยเจ็บปวดร่วมกันมานั่นเอง Waste your time on me อย่ามาเสียเวลากับฉันเลยนะคะ อันนี้คือความรู้สึกของเขาเนาะเขาอาจจะมีความไม่พร้อมก็ได้นะคะ มีอะไรที่ทำให้คุณต้องรีรีรอรอนะคะ หรือว่าเขามีความรู้สึกว่าเออเขายังไม่ดีพออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อะไรอีก I'm planning to return soon แต่ที่แน่ๆคือเขาวางแผนว่าอยากจะกลับเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะ เอาละ ทีนี้ชาวพิจิกก็ต้องลองดูว่า พร้อมไหมสำหรับการที่เขาจะกลับมานั่นเอง ต่อไปนะคะเราจะไปดูภาพโมเมนต์สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับชาวพิจิก มีอะไรบ้างนะคะ ภาพโมเมนต์สำคัญ The Lover สองคนนี้เคยรักกันมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ หรือว่าพรหมลิขิตเข้ามาให้เจอกันเนาะ มันเป็น ภาพในอดีตที่แบบเคยรักกันดูดดื่มอะไรแบบนี้นะคะ The Lovers อืมแต่ตอนนี้ก็มานั่งครุ่นคิดกันแหละ นะคะ มันมีในเรื่องของความคิดถึงไอ้ energy ของความคิดถึงความขาด อาจจะเป็นอะไรที่แอบคิดถึงกันอยู่นะคะ ความโหยหาเนาะ อืม การที่ ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันอาจจะดูมีคนเข้ามายุ่งเหยิงวุ่นวายหรือมันดูแบบลักษณะที่ว่ามีตัวช้อยตัวเลือกอะไรกัน นะคะ มันก็เลยแบบ มีความเข้าใจผิดกันไปก็ได้นะคะว่า เอ๊ะ เรา เราเป็นแค่ตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งของเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ แต่สิ่งที่ เขาจะเลือกเนี่ยนะคะ จะมีอยู่แค่คนเดียวเนาะ เพียงแต่ว่าจะเป็นใคร นะคะ เพียงแต่ว่าจะเป็นใครเท่านั้นเอง ต่อไปนะคะ เราจะไปดูในส่วนของ เส้นทางแห่งความรักกัน เส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้เป็นอย่างไร ต้องผ่านอะไรกันบ้างนะคะ Start to talk lack of sleep และ all tied up คือมันเหมือน คุณอาจจะเคยมีการแบบพูดคุยกันอย่างมีความสุขเนาะ สนุกสนานนะคะ อาจจะแบบเออส่งเมสเสจข้อความกันนะคะ คุณสองคนเริ่มต้นด้วยการพูดคุยกันแบบนั้นเนาะ แต่ไอเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันทำทำให้คุณแบบถึงขั้นนอนไม่หลับเลยทีเดียวนะคะ เคยเป็นอย่างนั้นมาเนาะ แล้วมันก็รู้สึกถึงความอึดอัดด้วย เพราะความสัมพันธ์นี้มันเหมือนทำอะไรไม่ได้มากนะคะ จะ take action อะไรไม่ได้มากหรือทำอย่างที่ใจตัวเองต้องการไม่ได้นะคะ แล้วมันก็อยู่ในภาวะที่ดูน่าอึดอัด พอสมควรเลยทีเดียว นี่ก็คือแบบเหมือนเส้นทางที่ต้องผ่านด่านไปให้ได้นั่นเอง ต่อไปนะคะ ลักษณะความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร ลักษณะนะคะ following your following your heart thinking of you มันมีในเรื่องของความห่างความคิดถึงเนาะอืมมีคนอยากจะตามหัวใจตัวเองนะคะ ตามใจตัวเองในเรื่องของความรักครั้งนี้ เพราะเนื่องจากความคิดถึงนะ แต่อุปสรรคก็เป็นเรื่องของระยะทางนะคะ หรือความระยะห่างหรือมีการห่างกันนั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นลักษณะของรักระยะไกลนะคะ รักทางไกล ต่อไปก็คือคำแนะนำนะคะ ที่จะให้กับชาวพิจิกในช่วงนี้คืออะไรเอ่ยคำแนะนำสำหรับชาวพิจิก จาก Angel นะคะ Free yourself เอ๊ะ ถ้ามันยุ่งเหยิงวุ่นวายซับซ้อนมากก็ลองปล่อยตัวเองออกมาก่อนนะคะ ถ้ามันปัญหาเยอะเนาะ Healing Family Issue เพราะว่าอาจจะต้องมีคนต้องไปเยียวยาดูแลในเรื่องของครอบครัวนะคะ สะสางก่อน Unrequited Love ช่วงนี้มันก็เลยดูเคมีอาจจะยังไม่ไม่ลงกันนะคะ แล้วก็มันอาจจะดูเหมือนสมหวังได้ยากในช่วงนี้เหมือนกันนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะไปดูข้อคิดที่จะให้กับชาวพิจิกกันนะคะ ข้อคิดจะให้ให้ชาวพิจิกคืออะไรเอ่ย Just let it go เนี่ยค่ะ คงคงต้องปล่อยวางนะคะ ถ้าคือปล่อยวางจากปัญหา คือความสัมพันธ์นี้มันดูเหมือนปัญหาเยอะเนาะ ปัญหาเยอะแล้วก็มันยังแก้ไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นปล่อยมันไปก่อนนั่นเอง เอาละนี่ก็คือนะคะในเรื่องของครึ่งเดือนแรกของพฤษภานะคะ แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปเราคงต้องมาดูอีกครั้งหนึ่งเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะคะ การไลค์คอมเมนต์นะคะ subscribe ด้วยนะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวหรือว่าเรียนคอร์สออนไลน์ สอนอ่านไพ่ทาโร่ออราเคิลเข้ามาได้ที่ไลน์ที่ได้ให้ไว้ด้านล่างนั่นเองนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีในทุกๆด้านนะคะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ